ทรายแมวของ MINISO ครับผมใช้ตัวนี้มาทุกคนนี่จะหมดแล้วนะครับคือมันเก็บง่ายทุกคนดูนะครับผมและพอแมวเยี่ยวเนี่ยกลิ่นแม่งไม่ฉุนนะครับ ถ้าเป็นทรายแมวเมื่อก่อนที่ผมใช้โอ้โหเวลาแมวเยี่ยวแล้วมันไม่ค่อยแบบไม่ค่อยดับกลิ่นอะไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยดีอะแต่ไอ้ทรายแมวของนี่ MINISO ตัวนี้นะครับพอแมวเยี่ยวเนี่ยมันจะเกาะเป็นก้อนเลยนะแล้วเราก็ตักได้เลยนะครับผมโดยที่แบบ ไม่มีกลิ่นฉุนเลยทุกคนและตักง่ายมากๆนะสำหรับเยี่ยวแมวทุกคนนะ อ่ะนี่อันนี้ผมก็ซื้อมาอีกนะครับผมนี่แต่มันจะหมดแล้วทุกคนเติมหน่อย นี่อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งเฮ้ยสีสวยเหมือนกันนะ นี่ฮะทุกคนนี่ ถุงละสองกิโลนะทุกคนอันนี้ผมซื้อมาสองถุงทุกคนราคาอาจจะสูงหน่อยนะบอกเลยว่าใช้ดีมาก นี่ครับทุกคน กลิ่นนะครับมันก็จะมีตัวดับกลิ่นของมันได้ด้วยนะครับผมเห็นปะ อ่า นี่ครับ สองกิโลนะครับใส่กระบะก็ประมาณนี้ก็พอแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับทรายแมวของ MINISO ดีแน่นอนครับลองซื้อไปใช้นะครับก็ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะครับ MINISO นะครับจะซื้อไปยกลังนะจะซื้อไปสองถุงก็ได้อันนี้แล้วแต่ จิ้มตะไคร้เลยครับ